เดี๋ยวจะเจอคนสักเดือนเดียวก็จะแต่งงานเลยอย่างเงี้ยอยากมีแบบนั้นนะ
มาแล้ว
ช้านิดหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะ
คุย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ครับครับไม่ใช่เพราะมันกลัวโดนฝุ่นไง
คุยมา 5 ปีไม่มีอะไรแล้วอะไร อ๋อไม่เป็นไร
มันก็ต้องปิดมาอย่างนี้
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับเดี๋ยวผมเอาจานใหม่มาให้แป๊บนึงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม
ส้ม
ครับผม
ขอดูไลน์ที
ไอ้โทษนะครับโต๊ะของเรามีหอยนางรมด้วยไหม
มีค่ะมี
โอเค สักครู่3 นาที
ถ้าเขาทำอะไรอย่างนี้ให้จะร้องไห้
อืม
มาลองละ
แมรี่มี daddy
จาก 5,000อะเหลือ
ฮะ
ปาก คุณลุงน่ารัก ฟิลเตอร์ต้องขู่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 
พี่ฟ้ายังไม่มี แม่ให้มีแฟนนะยัง แม่ให้มีแฟนนะยัง
แม่ใคร
แม่ แม่เราอะ
แม่
แม่ให้มีแฟนนะยัง
แม่หนู ให้มีตั้งแต่3 ขวบ หนูรีบๆมีรีบออกมาจากบ้านนี่แหละ หยอกหยอก
สุราษฎร์มืดมาก
โอ้นางลง ฟ้าร้องไงอ่ะ
ๆค่ะยินดีค่ะ
ออดแอด
แว่แว่
เพลงอะไรอะฟ้าร้องอะไรอะฟ้า
ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้องแป๊บแป๊บใส่หมวกกับเลยกูกับ
ไปได้กุ๊บกับทำบุญซะแหละเขาห้ามร้องเพลงตอนกินข้าว
กูใส่เลย
ข้าวจะติดคอ
อืม ก็ได้แฟนแกะ
อ๋อ ได้ผัวแก่ <laughs> หนูอยากมีแฟนเป็นนิโคลัสไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะหนูอยากมีแฟนเป็นด็อกเตอร์สเตน
อ๋อ
อยู่สะพานรุ่นใหญ่
พ่ออะไรกันนะ
ไม่รู้
ของแดกคืออะไร
27อายุพี่ฟ้า
อ๋อจะแทงหวยเหรอ
แฟนแก่ไง อยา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  ไม่รู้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 
มันก็คือ
พูดภาษาใต้หน่อย
ไม่พูด
<laughs> งงแง
กินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวพูด
อืม
อ่านไม่ทันเลย
อย่าอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจริงอ่ะพ่อกับแม่เอาพิชาขอร้องฮ่าอย่าแกล้งแม่พ่อแกล้งแม่แกล้ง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 พ่ออย่าเฮ้อเฮ้อเจ้าตำรวจดีกันแล้ว อ๋อไข่เจียวไก่สับ หนูจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะทุกคนด้วยความที่ไม่กินซีฟู้ดก็เลยสั่งไข่เจียวหมูสับแล้วพนักงานก็เดินมาบอกว่า ลืมบอกเขาว่าที่นี่มันร้านอิสลาม
เขาไม่มีหมู
ตึงเลย
อ๋อใช่ส่วนใหญ่แบบภาคใต้ไง
อืม ไม่เรา เจ็บแน่
ภาคใต้ก็จะอิสลามเยอะ
อืม
ฟ้าแลบฟ้าแลบ
แล้วมีแค่เราวิ่งสามคนที่นั่งตรงนี้ไม่มีใครนั่งเลย
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ ว้าย
เข้าข้างในไหม
วิ่งไปตอนนี้คือเปียกนะ
แต่ว่า เราไลฟ์
เดี๋ยวบอกเขา
ไม่เป็นไรใช่ป่ะฟ้าแลบ เกี่ยวเนาะ
เดี๋ยว
อ้าว พูดให้หนูสบายใจหน่อย
คิดว่าต้องวิ่งแล้วมัน
เหมือนยายหนูเลยเว
แต่ก็กลัวลื่นนะ
ลาฟ้าแลบฟ้าร้องชอบโทรมาบอกว่าให้ปิดโทรศัพท์เอ้า
หนูไม่ชอบเลยเพราะว่า
หนูไม่ชอบไฟ
ทำไมคุณของกันไม่บอกคนใช่ไหม
คน
อ๋อเขายืนเหมือนคุณยายนี่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ยายสปีด
เออ
เขายืนนิ่งๆ
ฝนนะครับฝนนะครับ
พ่อแม่นะ
เฮ้
ไม่เป็นนั่งข้างในกันนะฝนมันสาดนะ
กำลังคิดอยู่ค่ะย้ายได้ไหมคะมันทันไหมคะ
ได้
เดี๋ยวมันก็หยุด
แต่ว่ามันจะหยุดแล้วนะเนี่ย
ไม่ถ้าไม่มีลุ่มไม่พึ่งครับ
มันไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าว่าเดี๋ยวถ้าลมแรงเดี๋ยวผมมาช่วยใหญ่ให้
โอเคได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผมยกนี้ไปก่อน
เดี๋ยวลมถ้าลมแรงเดี๋ยวก็ช่วยยายให้
อ๋อโอเคขอบคุณที่ฟ้า
แต่ถ้าลมไม่แรงไม่ใช่พื้นมันขึ้นมันจะสาด
ฟ้าไม่ลงใช่ไหมคะ
อ๋อ
เมื่อกี้ผมจะไปทางตัวนู้นแล้วมันจะมีผ้าใบ
อ๋อ
ตัวข้างนอกมันจะมีผ้าใบตัวผ้าใบดึงลงได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ผ้าใบมีแต่นี่มันไม่มีผ้าใบไง
ฟ้าไม่ลงฟ้าไม่ลง
แต่มันจะไม่ผ่าใช่ไหม
ไม่ผ่าครับ
ได้
โอเคนะครับ
ไม่มีพิรุธเลยไม่ ผ่า
ตายละ อืมสวัสดีค่ะ
อะไรก็ได้
แต่ถ้าเห็นหน้าพี่แวนเมื่อกี้เราก็พูดได้
ใช่ค่ะ
หน้าพี่แวนแบบ
คุยได้ค่ะ
พูดตรงๆแล้วก็แปลไม่ออกเหมือนกันเมื่อกี้ ต่างไหม
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ขยับจริงๆหรอกถามจริงจากใจ
เฮ้ยอย่าดิ
ขยับแล้วเนี่ยเงยหน้าเขาละ
อ่า หายไปแล้วนะแต่ว่า
อยู
อ่า
่